สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้าน ดงบัง ตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษมาเบิ่งลำควงครับ บ้านนี้อยู่ เลยบ้านสายตะข้องมาเด้อครับ หมอแค้นถั่วจากโคกจานนะครับอุปมาพิสัยอาจารย์ใหญ่เพิ่นหมอแค้นแม่นนอนพักอยู่ครับนี่เป็นช่วงของเพิ่นเนาะ บรรยากาศลำควงนะครับมีแต่พี่น้องมนุษย์สายบ้านสายตะข้องบ้านนกแป้นก็มาครับคุณ พอกันอยู่เมื่อคืนอยู่บ้านโน่นสูงสางแก้วมื้อนี้ก็มาล่ำใครยังมีแห้งล่ำเนี่ย <laughs> นี่ครับบรรยากาศเนาะครับ รำควงความเสื่อวิถี ชาวบ้านบ้านสายดงบังหรือว่าบ้านสายตะข้องกับบ้านโนนสายนี่เป็นบ้านพี่เมืองหนองกันเลยครับนี่ เสือสายเดียวกันเพิ่นว่ามาอยู่ออกบ้านออกเมืองมาอยู่นี่เพิ่นว่า นี่คือบรรยากาศ การลำควงลำบูชาของรักษามื้อนี้มาครับยายหมอน กับยายออนตาครับนี่ผมเป็นคนขับรถมาหายน้ำปอม นี่ครับกำลังนั่งเศร้ามีแห่งกัน ช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับแดดกำลังห่อน คือกินสิกินข้าวแล้วกำลังคือสิยองกันอยู่แล้วครับตอนนี้ นี่บรรยากาศนะครับ หมอลำ มนุษย์สายหมอลำมนุษย์น้อยนะครับผมกำลังนั่งพัก มาจะงง มาจะงง เสียงแหบเลย เสียงแหบเลย <laughs> ไปลำสอดแจงอยู่บ้านโนนสูงครับบ้านหมอแค้นพบหมู่วาดเมื่อคืนนี่ยายนี่ก็มาอีก นะครับ นี่บ้านเพิ่นนะครับภูมิทัศน์นะครับส่วน ฤดูฝนนะครับนี่ พี่น้องนี่ครับเสือสายเพิ่นนะครับ
คณะเก่า
อืม มารับดอกไม้นะครับเลย
กูไปเศร้าหัวมันก็กู
หมู่หมอลำมันน้องแปนกับฟอนในหมองนางเลยคือสิลุกบ่ได้เนาะมึงขึ้นไปเด้อ
ขาลูกเว้ย
แจ้งเลยบ่ใหญ่
แจ้งค่ะ
สุดยอดดีๆครับเป็นไปลำมาบรรณสูงหน่อยนะครับเอ้ยบรรณสูงสร้างแก้วเป็นบรรณสูงหน่อยครับ ตำบลนิลำ อ้าวลงแล้วบานเลย
ใจไอ้เรื่องที่จางมาเองเนาะ
เอาช่วงหมอแคนแม่นนะครับผู้แม่นจากบ้านธงชัย ว่าพิสัยนะครับช่วงอาจารย์ใหญ่เอาเป่าละบัดนี้ เอากำลังลงเต็มที่แล้วครับตอนนี้เต็มวงแล้ว เอาลงแล้วครับ
ลาดไว้แน่ เออออกเออรถไฟเร็วเลย
เอาแลนแล้วครับมาไล่แล้วครับ
พูดเซอร์ออกเออเซอร์ออกทิ้งมาน่ะ กางปีกออกหน่อยเออกางปีกออก กางปีกออก อ่า ว่าขับตัว โอ้ยเห็นดีแก
โอ้ยงามจังเนาะ
งามแล้วเนาะ บ่เห็นหน้าดอกพี่ขอกินแล้ว
ไปรำขอเขา ขนาดขนาดมารำก็ยังเมารถมาเราบ่ได้ย่าง
เอานะครับนี่คือ วิถีความเชื่อโบราณของชาวบ้านที่นี่เฉพาะกลุ่มนะครับ ตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนี่ นี่กำลังลงครับบรรพบุรุษกำลังมีความสุขหรือว่ากำลังมาสิงร่าง นะครับ เพื่อที่บ่งบอกถึงว่าอ่าให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขมาเพื่อรักษาเป็นวางสันนะครับ ตามความเชื่อของคุณยายๆนะครับผม ของโบราณตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่านับถือสืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วครับ วิถีชีวิตนะครับ ของคนพื้นถิ่นศรีสะเกษเฉพาะกลุ่มนะครับนี่ ในเขตพื้นที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ